ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นี่คือสารสวนชวนคิดสะกิดใจ นำสารมาเรียนฝากท่านที่เคารพ วันนี้ ยังคงเป็นสารต่อเนื่องว่าด้วยเรื่องพุทธคริสต์อะไรเหมือนอะไรต่าง ต่อไปอีก คราวนี้จะเป็นครั้งที่ 11 ท่านที่เคารพ ท่านผู้ใด ไม่ได้ติดตามชมมาตั้งแต่ต้น ก็สามารถที่จะไปคลิกย้อนดูได้ ตั้งแต่ช่วงที่ 1ว่าด้วยเรื่องกำเนิดของศาสดาพระพุทธเรื่อยมา จนถึงครั้งที่ 10ที่ผ่านมา ในครั้งที่ 10 นั้นว่าด้วยเรื่องของการ ปฏิบัติศาสนกิจ หรือการ ทำบุญทำทาน ได้เรียนฝากท่านทั้งในแง่ของพระพุทธ และในแง่ของพระคริสต์ โดยทั้งสอง ศาสนานั้น มีลักษณะตรงกัน คือการทำทานนั้นจะต้องไม่เป็นไปเพื่ออวดคนอื่น ไม่เป็นไปเพื่อ หวังกำไรเกินควร ไม่เป็นไปเพื่อสร้างสม กิเลส ถ้าเป็นไปเพื่อการสร้างสมกิเลส หรือเป็นไปเพื่อความ มากๆ ถือว่า ผิด คำสอนของพุทธศาสนา <laughs> หลายท่านอาจจะเข้าใจผิด เวลาทำบุญทำทานมักจะตีฆ้องร้องเปล่า ประกาศโฆษณาเปล่าๆนั่น เป็นการทำทานเพื่ออวดคนอื่น ทำทานเพื่อประกาศให้คนอื่นรู้ ในหลักของพระเยซูเจ้าพระองค์ก็ไม่ทรงสรรเสริญ ในหลักพระเยซูเจ้านั้นพระองค์ ทรงชี้ว่าการ ทำทานนั้นต้องเป็นทานลับ ไม่เปิดเผย ไม่ตี ฆ้องร้องเปล่า <laughs> ไม่ประกาศ โฆษณา นั่น เป็นหลักของ พระเยซูเจ้า ตรงกับทางพระพุทธ ท่านก็ไม่ต้องการที่จะให้ทำทานเพื่อที่จะ เกียรติยศชื่อเสียง ไม่ต้องการที่จะให้ทำทานเพื่อที่จะให้คนมายกย่องสรรเสริญ ซึ่งการทำเช่นนั้นมันจะเป็นการสะสมกองกิเลส ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยของพุทธองค์ นี่เป็น รายละเอียดครั้งที่ 10 ที่ผ่านมา <laughs> มาถึงครั้งที่ 11 ก่อนอื่นก็เรียนก่อนว่าสารนี้เป็นการ ถวายเป็นอาจริยบูชา เพื่อสืบมโนปณิธานพระเดชพระคุณเจ้าคุณหลวงปู่ โดยพระเดชพระคุณท่านมี มโนปณิธานแน่วแน่ ว่าด้วยการสร้างความเข้าใจระหว่างศาสนา เพราะฉะนั้นสารนี้ก็เพื่อที่จะสืบสานมโนปณิธานของพระเดชพระคุณท่าน คราวนี้ ยังคงต่อเนื่องไปอีก เป็นครั้งที่ 11นะไปดูครั้งที่ 11 จะยก หัวข้อธรรมคำสอนอะไร เอามาฝากท่านทั้งในแง่ของพระพุทธและในแง่ของ พระเยซูเจ้า <laughs> มาดูข้อธรรมคำสอน ขอยกเอา คำสอนขององค์พระเยซูเจ้า เป็นต้นฉบับก่อนนะครับ เรื่องที่จะเรียนฝาก ซึ่งเป็นคำสอนของพระเยซูเจ้านั้นในพระคัมภีร์พระคริสตธรรมคัมภีร์ ฉบับพันธสัญญาใหม่ อยู่ในหน้าที่ 12 นะครับ หัวข้อว่าทรัพย์สมบัติในสวรรค์ มีข้อความว่าอย่าสั่งสมทรัพย์สมบัติ อย่าสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตัวในโลก ทรงห้ามนะพระองค์บอกว่าอย่าสั่งสมทรัพย์สมบัติ ไว้สำหรับตัวในโลก ที่อาจเป็นสนิมและที่แมลง กินเสียได้ที่อาจเป็นสนิมและที่แมลงกินเสียได้ และที่ขโมยอาจ ขุดช่องลักเอาไปได้ และที่ขโมยอาจขุดช่องลักเอาไปได้แต่จงสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์แต่จงสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ที่ไม่มีแมลงจะกินและไม่มีสนิมจะกัด <laughs> พระองค์บอกว่า ให้ สะสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ที่ไม่มีแมลงจะกินและไม่มีสนิมจะกัด และที่ไม่มีขโมยขุดช่องลักเอาไปได้ และที่ไม่มีขโมยขุดช่องลักเอาไปได้ เพราะว่า ทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหน เพราะว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหนใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย <laughs> ฟังให้ดีๆนะ ทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหน ใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วยอันนี้มันเป็นหลักคิดที่สำคัญยิ่งนะ <laughs> พระองค์ ทรงห้ามเลย นะไม่สะสมทรัพย์สมบัติ ไว้ ในโลกมนุษย์เนี่ย เพราะว่าทรัพย์สมบัติของมนุษย์ มันมีแมลงกัดกินได้ <laughs> มีแมลงกัดกินได้ มีโจรมาขโมยไปได้ อย่าไปสะสมมัน นะครับ นั่นก็หมายความว่าทรัพย์สมบัติ ที่ควรจะมีนั้น ตามแนวคำสอนนี้จะต้องมีประการเดียว คือสมบัติ ทางธรรม ทำตามคำสอน ของพระวจนะ ทำตามคำสอนของพระเยซูเจ้า อันนั้นจะเป็นทรัพย์สมบัติที่สำคัญ ในข้อสุดท้ายที่บอกว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหนใจของท่านอยู่ที่นั่นด้วย อันนี้หมายถึงความยึดมั่นถือมั่น ท่านลองคิดดูว่าใช่หรือไม่ คนที่ยึดถือทรัพย์สมบัติไม่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทองบ้านช่องห้องหอที่ดิน ไรนะ ถ้าเราไปมีแล้วไปยึดติดนั่นแหละใจมันก็อยู่ที่นั่น มันเป็น แนวคิดเช่นเดียวกันกับในทางพุทธศาสนา ทางพุทธศาสนาว่ามีอะไรแล้วยึดถือสิ่งนั้นนั่นเป็นเหตุเกิดแห่งทุกข์ เป็นเหตุเกิดแห่งทุกข์ ท่านไม่มีโอกาสที่จะลดละจากอุปาทานได้ นะ <laughs> พระองค์ตรัสว่า ยึดถือสิ่งใดก็เป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้น ซึ่งก็ไม่ต่างจากคำสอนของพระเยซูเจ้าบอกว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหนใจของท่านอยู่ที่นั่นนั่นก็คือว่ามันไปยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์สมบัติเหล่านั้น อันนี้ ในแง่ของทรัพย์สมบัติ ตามคำสอนของพระเยซูเจ้า ท่านไม่ให้สะสม ก็เท่ากับให้ปล่อยวาง ให้ปล่อยวาง ไปดู ทรัพย์สมบัติที่เป็นคำสอนทางพุทธศาสนาโดยตรงบ้าง พุทธศาสนาโดยตรงนั้นก็มีทรัพย์สมบัติที่เป็นลักษณะเดียวกัน ทรัพย์สมบัติในทางพุทธศาสนานั้น ท่านจำแนกไว้ชัดเจน เรียกว่า อริยทรัพย์ <laughs> เรียกว่าอริยทรัพย์ ทรัพย์ อันประเสริฐ ในทางพุทธศาสนาท่านเรียกว่าทรัพย์อันประเสริฐ ซึ่งเป็นทรัพย์ที่โจรลักไปไม่ได้ <laughs> แมลงปวก มอดอะไรต่างๆพวกนี้ กัดเซาะกินไม่ได้ ทรัพย์สมบัติอันประเสริฐทางพุทธศาสนานั้นจำแนกไว้เป็น7ประการเรียกว่าอริยทรัพย์7ไปดูสิ ทางพุทธศาสนาท่านสอนทรัพย์7ประการไว้อะไรบ้างว่าด้วยศรัทธาศีล หิริ ศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะพาหุสัจจะจาคะและก็ปัญญาศรัทธาศีล ศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะพาหุสัจจะจาคะแล้วก็ปัญญาขึ้นต้นด้วยศรัทธา ในทาง ศาสนาคริสต์ ท่านจะเอาศรัทธานี่เป็นตัวตั้งเลย คุณจะต้องเชื่อในพระเป็นเจ้าเท่านั้น จะไปเชื่อสิ่งอื่นๆไม่ได้ คุณต้องมอบกายถวายชีวิต ด้วยความเชื่อ ต่อองค์ พระผู้เป็นเจ้า ต่อองค์พระเยซูเจ้า นี่คือหลักของ พระคริสต์ จะเอาความเชื่อเป็นตัวตั้ง เชื่ออย่างเดียวพอ ถ้าตรงกับสำนวน ภาษาไทยก็เรียกกันว่า เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด <laughs> สำนวนไทยว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด เชื่อผู้ใหญ่แล้ว เด็กๆจะปลอดภัย เชื่อผู้ใหญ่แล้วเด็กๆจะปลอดภัย อันนี้มันไปเข้ากับหลักศาสนาคริสต์ที่ให้ คุณจงเชื่อ พระผู้เป็นเจ้า เมื่อท่านเชื่อพระองค์แล้วท่านก็จะเป็นผู้ที่มีชีวิตรอด ท่านจะรอด ได้ ด้วยอำนาจแห่งความเชื่อ จงเชื่อ พระผู้เป็นเจ้าเถิด แล้วท่านจะรอด นี่ มันเหมือนกับ สำนวนไทย บอกเชื่อผู้ใหญ่แล้วหมาไม่กัด มาดูทรัพย์สมบัติต่อไปอีกในทางพุทธศาสนานั้น ทรัพย์สมบัติทางพุทธศาสนานั้นก็เป็นทรัพย์สมบัติที่โจรขโมยไม่ได้ เมื่อกี้นี้ ระบุให้ฟังไปแล้วว่ามีอยู่7อย่างคือศรัทธา ในทางพุทธศาสนาจะต่างจากพระคริสต์อยู่ตรงที่ว่า มีศรัทธาแต่มันกำกับด้วยปัญญา อันนี้คือข้อแตกต่าง <laughs> มันเริ่มด้วยศรัทธา แต่ว่า มันปิดท้ายด้วยปัญญา ขยายความนิดนึงศรัทธาในทางพุทธศาสนานั้นหมายถึงว่าเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ นี่คำจำกัดความนะศรัทธาเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อสิ่งที่ไม่ควรเชื่อก็ไม่ต้องเชื่อเพราะสังคมปัจจุบันเนี่ย เขาเชื่อกันแต่พื้นแต่พือ ถ้าเชื่ออย่างตะพื้ตะพือแล้วก็ อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นศรัทธาในทาง พุทธศาสนานะ ถ้าเชื่อแต่พุทธพือมันงมงายได้อย่างนั้นไม่ใช่ คำสอนของพุทธองค์ <laughs> ศรัทธาต้องเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อนั่นหมายว่ามันกำกับด้วยปัญญาอยู่แล้ว ศีล ก็ต้องปฏิบัติศีลอย่างคนมีสติปัญญา ไม่ใช่ปฏิบัติศีลอย่างคล่ำครึ ไม่ใช่ปฏิบัติศีลเพื่อความ อยู่ยงคงกระพันไม่ใช่ปฏิบัติศีลเพื่อที่จะเกิดเป็นผู้ที่มีปาฏิหาริย์ไม่ใช่ปฏิบัติศีลเพื่อที่จะเป็นผู้วิเศษวิโส ไม่ใช่ปฏิบัติศีลเพื่อที่จะไปสวรรค์ชั้นฟ้า แต่ปฏิบัติศีลเพื่อ ขจัดเสียซึ่งความทุกข์ คือพระนิพพาน ศีลต้องมีปัญญากำกับศีลต่อไปหิริ หิริคือความละอาย แก่ใจ โอตตัปปะกลัวต่อผลการกระทำชั่ว หิริเนี่ยมันละอาย มันละอายยิ่งกว่าเสื้อผ้ากางเกงหลุด <laughs> จะทำชั่วไม่ได้หรอกละอายเรียกว่าอายฟ้าดิน จะทำอะไรผิดทำนองคลองทำไม่ได้อายฟ้าดิน นี่คือหิริโอตตัปปะเกรงว่ามันจะมีผลในทางลบนำมาซึ่งความทุกข์ กลัวผลของการกระทำผิด เกรงว่ามันจะเป็นกิเลส สะสมในจิต กลัวแต่ ผลที่เกิดขึ้นจะนำมาถึงความทุกข์นั่นคือโอตตัปปะ <laughs> ศรัทธาศีลหิริแล้วก็โอตตัปปะ เมื่อมีโอตตัปปะแล้วมันก็ต้องตามด้วยพาหุสัจจะ พาหุสัจจะคือเป็นผู้ที่ได้ยินได้ฟังมามาก พาหุสัจจะคือเป็นผู้ที่ได้ยินได้ฟังมามาก ซึ่งมันจะเป็นตัวสร้างสม บารมีคือ ปัญญา ตัวพาหุสัจจานี่ฟังดีๆแล้วมันคล้ายๆกับตัว มูลเหตุของการเกิดปัญญา เพราะว่าตัวท้ายตัวที่7คือปัญญาแต่ตัวพาหุสัจจานี่เป็นตัวสร้างสมุนเป็นตัวสร้างมูลเหตุให้เกิดสติปัญญา ซึ่งคำว่าพาหุสัจจะหมายถึง พฤติกรรม ของบุคคลผู้ที่ แสวงหา องค์ความรู้ นะซึ่งตัวหนังสือท่านแปลว่า ความเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมามาก ความเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมามาก นั่นแหละ มันเป็นมูลเหตุให้เกิดสติปัญญา นะครับ นี่คือตัวพาหุสัจจะ ต่อไปก็เป็นตัวจาคะ จาคะนั้นเมื่อกี้นี้ เล่าให้ฟังแล้วว่าจาคะคือการสละออก อะไรที่มันจะเป็นตัว ทำให้จิต มัวหมอง จะทำให้จิตไม่สะอาดไม่สว่างไม่สงบ ตัวจาคะจะเป็นตัว คัดกรองออกไป เป็นตัวสละออกไป นั่นคือคำว่าตัวจาคะในตัวจาคะมันก็มีปัญญาอยู่ในตัวมันเอง นะครับ นี่คือทรัพย์สมบัติ ที่ ไม่มีใครจะมาลักขโมยได้ เป็นสมบัติ คำสอนทางพุทธศาสนาทบทวนอีกที่สมบัติในทางพุทธศาสนานั้นได้แก่ศรัทธา ศีล ศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะพาหุสัจจะ จาคะแล้วก็ปัญญานี่แหละ สุดยอดอริยทรัพย์ในทางพุทธศาสนา ทรัพย์เหล่านี้แหละ มันจะไม่ตรงกันกับคำสอนของพระเยซูเจ้าที่พระองค์ตรัสสั่ง ว่าอย่าสะสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตัวในโลก ที่อาจเป็นสนิมและ ที่แมลงกัดเสียได้ และที่ขโมยอาจขุดช่องลักเอาไปได้ ถ้าเป็นทรัพย์สมบัติที่เป็นแก้แหวนเงินทองนั่นแหละ โจรมันขโมยไปได้ นะครับ มันเลยไปตรงกันกับสมบัติในทางพุทธศาสนาคืออริยทรัพย์7ดังที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับ คำสอนของซึ่งสองพระศาสดานี่ ไม่มีอะไรแตกต่างประเด็นนี้ ไม่มีอะไรแตกต่าง ว่าในทรัพย์สมบัติที่โจร ลักขโมยไม่ได้ ทีนี้เรียนที่ทราบแล้วว่า ตัวศรัทธานั้นมันต่างกันที่หนึ่งระหว่างพุทธกับคริสต์ เพราะว่าพระคริสต์นั้นท่านไม่ได้พูดละเอียด พระคริสต์นั้นท่านไม่ได้พูดละเอียด ว่าต้องมีสติปัญญามากำกับท่านเอาแต่ตัวศรัทธาความเชื่อเป็นตัวตั้งแต่ฟังให้ดีๆ แม้ความเชื่อในทางคำสอนของพระเยซูเจ้านั้นแม้พูดคำเดียวว่าจงเชื่อในพระเจ้าเถิดแล้วท่านจะรอด เพียงคำพูดคำเดียวนี้ก็หมายถึงมันมีปัญญากำกับอยู่แล้วโดยบริบูรณ์ เพียงบอกว่าจงเชื่อพระเจ้าแล้วท่านจะรอด เท่านี้จริงๆแล้วมันก็แฝงด้วยปัญญาอยู่แล้ว นะ ตีความให้ดีแล้วมันแฝงด้วยปัญญา ถ้าไม่มีปัญญาแล้วมันจะรอดได้ยังไงอ่ะ มันจะรอดจากบาปได้ยังไง มันจะไปอยู่สวรรค์กับพระเป็นเจ้าได้ยังไงมันต้องมีปัญญากำกับอยู่นั้นบริบูรณ์ แต่ท่านไม่พูดถึงท่านเอง ซึ่งต่างจากทางพุทธศาสนาพุทธศาสนานี่ละเอียด อธิบายเรื่องทรัพย์สมบัติเหล่านี้ทียิบ <laughs> เริ่มตั้งแต่ศรัทธาที่ว่าเมื่อกี้นี้ ไล่ไปจนถึงพระสัจจะจาคะแล้วก็ปัญญา พุทธศาสนา ดังที่ชื่อบอกแล้วว่าพุทธศาสนา มันเป็นศาสนาของผู้รู้มาเลยจำแนก ให้อย่างละเอียดถี่ยิบ เพราะฉะนั้นคัมภีร์ทางพุทธศาสนามันจึงมากมายมหาศาลยังไง <laughs> ไม่เหมือนในคัมภีร์ทางพระคริสต์ท่านมีนิดเดียว แต่แม้คัมภีร์ของพระคริสต์นิดเดียวมันก็ ครอบคลุม การปฏิบัติได้ อย่างบริบูรณ์ ถ้าคนนั้น มีความเชื่ออย่างเข้มแข็งต่อพระเป็นเจ้า นี่คือสารลำฝากวันนี้ค่อนข้างจะ พินิจพิเคราะห์ให้ท่านเห็นความชัดเจนในเรื่องของคำสอนระหว่างพระพุทธกับพระคริสต์ว่าในเรื่องของทรัพย์สมบัตินี่ ท่านที่เคารพ ถ้าท่านติดตามมาคงจะ เกิด ข้อคิดไม่มากก็น้อย ขอบคุณอีกครั้ง สำหรับทุกท่านที่ติดตามชม แล้วก็ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่จะมา เป็นอาสาสมัครเพื่อที่จะ สืบมโนปณิธาน ของพระเดชพระคุณของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่ ให้ พระธรรมคำสอน ของพุทธศาสนานี้ยังคงอยู่ คู่สังคมโลก ตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณครับ